สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ 5 ต่อจากหน่วยที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรม Kodular เบื้องต้นนะครับ ก็ก่อนอื่น เราก็ไปเข้าที่เว็บไซต์ของ Kodular เลยนะครับ มาหรือยัง ตอนนี้เราต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการเชื่อมต่อในการสร้างโปรแกรม แล้วก็เข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อเว็บไซต์ของ kodular.io นะครับเดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อน เราจะคลิกที่ create app ตรงนี้ก็ได้ หรือ create app ตรงนี้ก็ได้ ผมคลิกตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็คลิกที่ Google เราเข้าด้วย Google ก็แล้วกันนะครับจำได้ไหมครับ ครั้งแรกที่เราเข้าด้วย Google Media เราต้องเลือก Gmail ของเราที่เราจะสร้างงานนะครับ พอเราเข้า Gmail ของเราเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าได้รับหน่วยที่ 4 ที่เราได้ทำแล้วก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อ Work 1 ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของโปรแกรม Kodular เบื้องต้นนะครับ เราจะเริ่มสร้างละโอเคคลิกที่ Create Project เราก็จะตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับว่าอะไรในที่นี้เราจะตั้งว่า Hello World สังเกตถ้าเราเว้นวรรคเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นตัวอักษรตัวเลขแล้วก็ที่สำคัญต้องมีการเชื่อมต่อด้วย underscore เราก็จะตั้งชื่อใหม่นะครับ เราอาจจะตั้งชื่อ hello เฉยๆก็ได้แล้วเราเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ next ตัวนี้เราข้ามไปเลยนะครับ เป็นค่า default ของเขาก็ finish ไปก็มาสู่หน้าจอหน้าต่างของ Kodular นะครับ ในตัวที่เป็น Designer ตัวนี้ การกำหนดชื่อแอปพลิเคชันนะเดี๋ยวเรามาดูชื่อไอ้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ property นะเรามาดูเรื่องหา ตรงนี้เราจะตั้งชื่อก็ได้หรือไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเราตั้งใหม่ ปกติเราชื่อ app name ตัวเนี้ยจะชื่อตรงกับตัวชื่อโปรเจกต์ของเรา แต่ถ้าเราตั้งใหม่ก็ได้เป็น Hello World อย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ จะเว้นวรรคหรืออะไรไม่เกี่ยวกัน พอเราเสร็จแล้ว เราจะสร้างปุ่มเครื่องมือละ นะครับ เราบอกว่าเราจะให้โชว์ Hello World เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆ เราจะทำยังไง ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดเลย เรามาก็คลิกที่ <coughs> Component ที่ชื่อ User Interface แล้วเราก็เลือก Button ก็คือปุ่มเครื่องมือ เสร็จแล้วเราก็ลากมาวางไว้ที่ Viewer ตรงนี้หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้น Text for Button ในขณะที่เราลากตรงนี้ก็จะมาโชว์ที่ All Component ตรงนี้เช่นเดียวกัน ต่อไป เราบอกว่าอ้าวเราจะกำหนดสีปุ่มก็แล้วกัน จะกำหนดสีปุ่ม นะครับ เราก็มาดูนี่ที่ background color เราบอกจะให้เป็นสีอะไรดี เราบอกเป็นสี แดงก็ได้นะครับ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม set ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ <coughs> Font size ตรงนี้เราบอกเอาชื่อปุ่มให้เท่ากับ 20 20ปุ๊บ ก็จะตัวใหญ่ขึ้นละ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราจะกำหนดปุ่มตรงนี้ให้อยู่ตรงไหน เราบอกว่า height เท่ากับความสูงก็คือ automatic เป็นปกติธรรมดาอย่างนี้ แต่ความกว้าง เราบอกว่าความกว้างเนี่ย เราจะกำหนดให้เป็นพิกเซลก็ได้ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือจะเป็น fill parent ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ <coughs> เราจะกำหนดให้เป็น fill parent เดี๋ยวเปรียบเทียบดูก็ได้ครับ เป็น fill parent จะเต็มหน้าจอ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เอา เรากำหนด 50% 50% นี่ก็แค่นี้ เราก็ต้องมาจัดกึ่งกลางอีกทีนะครับ หรือเราจะกำหนดเป็น 100 พิกเซล ก็จะขนาดนี้ แต่ในที่นี้เรากำหนดให้เป็น fill parent ก็คือ เต็มหน้าจอความกว้างของเต็มหน้าจอ ในส่วนของ text ตรงนี้ชื่อปุ่ม เราจะกำหนดว่าไง เราก็จะกำหนดว่า click here คลิกที่นี่นะครับ ให้คลิกที่นี่ หรือตั้งชื่ออื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ในนี้เราบอกว่าให้ click here ก็แล้วกัน คือให้ตั้งชื่อปุ่มขนาดฟอนต์เท่ากับ 20 ชื่อสีของปุ่มเป็นงี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาขั้นตอนต่อไปละ เราจะกำหนด Notifier นะครับก็คือการแจ้งเตือน ในการแจ้งเตือนนี้ก็จะอยู่ใน component ที่ชื่อ user interface แล้วก็มาหาคำว่า notifier ครับก็คือการแจ้งเตือน เราก็กดเมาส์ค้างไว้ ตรงนี้แล้วเราก็ลากมาไว้ที่หน้าจอ แล้วเราก็ปล่อย สังเกตที่หน้าจอไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็จะมาโชว์ที่ all component เพราะว่าตัว notifier นี้จะเป็นแบบที่เรียกว่า non visible component ก็คือจะไม่แสดงนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยละในส่วนของ designer เรียบร้อยละเราจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ ก็มาคลิกที่ blocks ตัวนี้ พอเราคลิกที่ box เสร็จแล้วมาตัวหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ button 1เราจะสั่งให้ button 1เนี่ยปุ่มเครื่องมือตรงนี้ทำอะไร เราก็มาเลือก when button 1คลิก ถ้าคลิกที่ปุ่มเครื่องมือ button 1เนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกดเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากมานะครับ ต่อไป เราก็มาเลือก component ที่ชื่อ notifier ที่กำหนดต้นทางนะครับการเดิน พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็มาหาคำว่า show alert นี่เจอละ call notify show alert notice ก็คือว่าจะให้โชว์อะไร แล้วก็กดมาเข้าไว้แล้วก็ลากมา ก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ ตรง event text ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ดับเบิลคลิกนะครับ หรือเราเลือก match text ตัวนี้นะครับ เราเลือก text ตัวนี้ แล้วเราก็มาลากนะเป็น string text ตัวนี้นะครับ เราก็ลากมาปล่อย วางก็ได้นะครับ พอลากมาปล่อยวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะให้โชว์ข้อความอะไรเราก็คลิกเข้าไป อ๋อ ในนี้โชว์ hello world หรือข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอโชว์ hello world แล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวขยายเห็นไหมครับ หรือตัวย่อหรือตรงนี้จะจัดอยู่กึ่งกลางก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็สามารถย้ายได้ ขึ้นอยู่กับเราว่าความเหมาะสมของหน้าจอ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสมมติว่าผมจะดึงตัว Hello World เนี่ยไปเอามาเก็บไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้บ่อย ก็จะขึ้นเห็นไหมครับว่าเราเก็บอีเวนต์เก็บไว้ตรงนี้ ถ้าเราคลิกก็จะโชว์มีอะไรบ้างนะครับ หรือเราบอกว่า empty ว่างเปล่าก็ตกลงก็ได้ ก็ตรงนี้ก็จะกลับไปปกติ เราก็ลากกลับมา อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราต้องการใช้บ่อยๆแต่ถ้าเราไม่เอา เราก็กดเมาส์ตรงนี้ลากลงในถังขยะ เช่นตรงนี้นะครับเนี่ยถังขยะก็จะเปิดถ้าเราปล่อยเมาส์ก็จะลงถังขยะแล้วก็เลือกตัวใหม่ แต่นี้เรากลับมาเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ส่วนประกอบของที่เราเรียกว่า Block Editor นะครับในการจับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เบื้องต้นสังเกตได้เวลาเราเรียนไม่ทราบจะเป็นภาษา Java Python หรือภาษา C ก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นด้วย Hello World นะครับ ทีนี้ เราก็จะต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อ Kodular ไว้ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ พอเราทำโทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อย เราก็มาทำสแกน โดยการที่กลับมาที่ Designer ก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องก็ได้จะมาที่ Test และคลิกที่ Connect to Component ก็จะทำการสแกนแล้วก็จะออกมาเป็น Hello World เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการเชื่อมต่อด้วยแอป ตัวนี้ก่อนนะครับ ทำการต่อเชื่อมต่อมือถือ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย ApowerMirror นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะครับเราต้องติดตั้ง แอปพลิเคชันของเราก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำการเชื่อมต่อ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้ โอเค ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราต้องติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อ Kodular Companion ก่อนนะครับ เมื่อเรานั่นได้เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวนะครับ ผมจะโชว์หน้าจอตรงนี้ก่อน พอเราคลิกหน้าจอนี้แล้วให้เราคลิกที่ Scan QR Code ปึ๊บ Scan QR Code เราก็มาคลิกที่ Test นะครับ แล้ว Connect to Companion แล้วเราก็เอาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไปสแกน กับ QR Code นะครับ เราก็จะโชว์ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เพื่อทำการสแกน ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็คลิกที่คำว่าอะไร click here สังเกตดูนะครับ click here เห็นไหมปรากฏขึ้น Hello World ตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าในขณะที่เราทำเนี่ยเราปิดหน้าจอ เราอยากจะเปลี่ยนข้อความล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนข้อความ อย่างไรนะครับ เราก็มาคลิกที่บล็อกตัวนี้ และเปลี่ยนคำตรงนี้ เช่นเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนเป็น วิทยาลัย โลโลยีสร้างสรรค์ พอเราเสร็จปุ๊บเอาใหม่ เราก็คลิกที่ test เห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกนี้แม่เราต้องคลิกที่ reset connection เพื่อยกเลิกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใหม่ คลิกที่ next connect เราก็ไปเปิดโทรศัพท์มือถือของเรา คลิกที่ Kodular Companion ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Scan QR Code แล้วก็ไปทำการสแกน พอสแกนที่ QR Code ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับเพื่อ มาละ เห็นไหมครับหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้เราก็คลิกที่ปุ่มคลิก here ตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีสร้างสรรค์ คลิกอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการสร้างเหมือนกับ Hello World คือคลิกแล้วให้เกิดข้อความอะไรเกิดขึ้นขึ้นเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับที่ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตัวนี้ก่อน ถ้าเราทำตัวนี้ได้ เดี๋ยวเราก็จะเดินหน้า เรียนรู้ในเรื่องต่างๆต่อไปนะครับ ก็สำหรับหน่วยที่ 5 ก็คงมีแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันหน่วยที่ 6 สวัสดีครับ